เดือดยอดนะเอาตีตีแบบบึ้งเร่งกันเฮียเ้ยเรียบ้อยมีตัวหนึ่งประสบการณ์ที่คอยช่ยตีเนี่ยครับมามากกว่า5 0ปีเนาะต้นนี้ชื่อว่าลายอ้สองตัวสองตัว เร <Bond> ียบร้อยทุกคนนี่คือผลงานดีๆมามาลูเงินดีเอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยผู้ชาย่ครับเฮ้ย ขับดีๆเลยอะไรบ้างอ่ะบโอ้ยโอ้ยขับดีๆก็บอกว่ากันแล้วนี่เลยได้เฉาเออบ้งอ่ะเออบ้างอ่ะจะบ้างอ่ัโโอ้ยไปหาเสกไม่อันนี้ก็ได้โอ้ยบ้าเลยไอ้เหี้ยขับดีดีเลยเบ้างทางอันขับอันเอ้ยร้อเลยร้เลยไอ้เหี้ยจะคอยได้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยจะคอยได้ ไปก่อนไปก่อนรถรถรถมีเบกโอ้ยหุ่นใบใหม่ let's go let's go ไปกันต่อทุกคนตอนนี้กำลังเดินช่างเนาะไปดันใหม่เด้อโอ้ยเลืนชางเลืนชางการโอเคยุ่งสนีเนาะวิวโอ้วิวแคมทางโอ้เวกินทางโอ้ เจอไหมฮะกบใหม่แล้วนะฮะยอดจอดยอดยอดเออได้ได้กบของแท้ได้ได้ยอดกันรถกับรถมัมีเบรกนะทุกคนเนาะยอดโอ้โหรถมัมีเบรกสุเพอร์นี่ต้องโคตรทำได้เนาะพวกนี้โอ้ยระดับเอาละทุกคนคลิปนี้กับทิพาทุกคน ไปเลาะหาตีแมงขับแถวด่านเนาะกะเป็นเวลาเฮิงเติบเนาะที่บได้เฮ็ดคลิปะจนภัยให้ทุกคนเบิ่งเนะาะว่ามันบ่ค่อยวางเนาะแต่ว่าเมื่อน,นี้คือโอกาสมากหาแมงขับสองคนคคกับบักตุงฮะโอเคค้โอเ,คคเป็นปะวานานกันแล้วเลยมันถึกตัวนั่นดิเรียบ <S <S ร้อยโอ้โยคลิปนี้กะ ฝากไปถึงสปอนเซอร์เนาะให้เข้าเนาะว่าโทรศัพท์ทีมงานแตกเลยเนี่ยแตกย่นอนเดี๋ยวบ่ได้บ่ไดแนวหนิสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วทุกคนสนับสนุนแน่ไปไปหาเลาะตีเมงครับกันตัวนี้เขากำลังตัดใหม่สำหรับซิตี้เมงครับเนาะอันนี้ก็เข้ามาหอดดานที่สองแล้วเนาะการล่องววอมๆตีเบิ้งแน่เจ๊กหน่อยนึงเนาะกะพอได้อยู่หกตเนาะ ลอยเลยทุกคนดูดูทุกคนเอาทีมาล่อต้นนี่เบิ่งนำทุยเบิ่งไครับบพร้อมกันโอเคโอเคโอเลอยเลยมันจะโชกี้อะไรฮะโอ้เตะทีหนึ่งโอ้บุ๋มเฮียบุ๋มไปไปไปเน่เน่โป๊ะเต้ดตัวนี่เสรได้ป่ะโอเคโอเค นี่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 ทุกคนได้มาอีก2โตเนาะมาอันนี้เขาชี้ใส่ตัวนี้ใงญ่นะโอ้สองงโตเลยมตกมาเอามาตีกันต่อไป let's go นี่ๆว้าวว้า้วว้าวว้ย นี่ยทุกคนผมเจอมาแล้วอ๋ออ๋อฮะเออเห็นเลยเห็นมันเจาะโอ้ยปังเลยยังอัดคลิปย์อัดเลยนี่นทุกคนเห็นแล้วมานี่นี้ข้างในนี่นี่ก็เท่ากินได้กินเร็วอาทิตย์อีกโคตรหมันมาเหมือนเฮี้ยเว้ยชู เลยเหี้ยจะอะไรเหี้ยเหรอฮะไปไปไปตัวนี้อยากประสบการณ์ที่คอยเคยตีแม่งครับมามากกว่าห้าสิบปีเนาะต้นนี้ชื่อว่าลายเลยคือต้นนี้ชื่อว่าลายที่สุดครับลองดูสบายเยเอาลองดูปัจจุบัานมีโบหุ่นแต่ว่า

เอาเลยเห็นปะอ่านี่ได้แล้วท oh, ุกคนพิธีเอาไปครับถ่ายพิทีอันเนี้ดิอันนี้ยนี้ะไงไปซ้ำไปซ้ำ

เล่เล่เอ้ยเจ้าค่อยๆพูดจับมาเลยน้องเงียบกริ๊ดเงียบกริ๊ดบ่อต้นใดสิดทายคลิปบนะ่มีอันนั้นน่ะคือแบบทุกคนนี่ได้ไล่ยอยู่ได้ฮะอันนี้คือแบบบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะต้นใดนที่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแม่งลายนะอันต้นใดที่ถ่ายนี่นเงียบกริ๊ด เห็นแล้วทุกคนคึบเห็นบ่เห็นบ่อืมได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเบิ่งผลงานเอามาเบิ่งผลงานันทุกคนแป๊บนึงไ้หลายเติมนะเฮ้ยทุกคนเอามาเจอต้นที่มีไหมครับแล้วนะคุณสองตตัตั้งหนึ่ง

นี่ทุกคนสอนโตได้มาคู่นึงไปแล้วตตแบบนี้โอเคทุกคนตอนนี้เห่ากะทีนี่อังไปพักก่อนก่อนเนาะนังไปแดกน้ำก่อนติมได้ประมาณสองชั่วโมงเลยได้นี่กับไล่เติบอยู่ได้สำหรับสั้นนี้ถือว่าโอเคนะแต่ว่าตอนนี้เห่ากะไปพักก่อนก่อนเมื่อไดเลยพักกินน้ำพินนในเนาะหลังจากนี้ก็จะเติมไเลยแล้วครับผม เติมพลังเนาะเติมพลังเดี๋ยวเราก็จะบินบึกดูโด,ด,ดนะป้าเป็นผู้เท่านั้นแล้วกนมันเป็นผู้นะอ,อืวิวโคเที่อ้สัตว์

À, cái xíu sâu thì phải bằng bụi Ơ Ủa, tựa đá đi không à? Mày bây giờ... Bà, người sẽ đại tụi nương Người sẽ đại tụi nương Kiếp tai tai đại tụi nương Tụi này nội, mẹng xô À, thái bưng Tí lời, tí lời

<N government> mm. นี่นี่น,นี่นี่นี่อ <pursued, reais. S 2> ่าสามตัวเหลืออีกสามตัวทุกคนเยี่ยนี่แหละสังเกตดีๆมันจับแถวหยามนี่นี่ต้นนี้นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่อ่าสีขาเหลืออีกตัวหนึ่งาะโอ้โหต้นหนึ่งนี่นี่แหละใส่แดงครับนี่เหลือตัวหนึ่งที่ไม่เห็นครับ Chặt mà lấy nong chặt mà lấy nong u 2 tô, 2 tô đẹp rồi, tụi con Đấy, tụi nó Đó À, 2 à, tô, tụi con Mà, mà, chặt to luôn Ừ, ừ. à à, nhìn thuyền chặt mày nó nhẹp kít tao cũng mày mà Ma, chặt mà đây nó nhẹp kít ừ, nì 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 chạy leo tuần nè à chặt to เจอไม้แล้วครับทุกคนไม้นี้โอ้หสิบยกในโอ้ไม้ตัวนี้ขักไม้ไผกับหูมามาจัดมาเลยน้องดมยอดมดมกยอดมาอดมากยดมายมายดมาอยอ้อดมยอดยอดมอดยอดมามยออยดมาย เด้อเห็ุไดนั้นมาทุกคนนี่คือผลงานหลอบเต่าเนาะแล้วก็สิมานับเบิ่งวาทั้งหมดนี่ได้จากโตเนาะสำหรับหลอบเต่าสิพักกินเขาคนน่ะเด้อหนึ่งสอง